เรื่องเล่าของพระโพธิญาณเถระ หลวงปู่ชาสุภัทโท วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี หลวงพ่อชาสุภัทโทเล่าว่า ได้พบหลวงปู่มั่น เกิดความประทับใจและได้ฝากเป็นศิษย์หลวงปู่มั่น หลวงพ่อชาสุภัทโท พบท่านพระอาจารย์ใหญ่ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และได้ฝากเป็นศิษย์ท่าน และได้แนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องตามธรรมวินัย ดังเรื่องราวที่หลวงปู่ชา ได้เล่าถ่ายทอดให้พระเณรได้ฟังต่อไปนี้ ในระหว่างที่จำพรรษา ที่วัดเขาวงกต หลวงพ่อชาได้ฟังเรื่องราวของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จากโยมคนหนึ่งซึ่งเคยไปนมัสการหลวงปู่มั่น ที่สำนักวัดป่าหนองผือนาใน ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร และได้เกิดความรู้สึกเลื่อมใสศรัทธาในองค์หลวงปู่มั่น และตั้งใจว่าจะไปศึกษาแนวทางการปฏิบัติจากท่าน หลวงปู่มั่นเมื่อออกพรรษาแล้ว หลวงพ่อชาพิจารณาเห็นว่า พระถวัลย์มีความสนใจในการศึกษาตำรับตำรา จึงปรารภเรื่องวิถีชีวิตกันระหว่างเพื่อน พระถวัลย์ตกลงใจจะไปเรียนปริยัติธรรมที่กรุงเทพ หลวงพ่อกับคณะพระภาคกลางรวมกันสี่รูปจึงออกเดินทางย้อนกลับมาที่อุบลราชธานี พักอยู่ที่วัดก่อน พักอยู่ที่วัดก่อนนอกระยะหนึ่ง แล้วจาริกธุดงค์มุ่งหน้าไปจังหวัดสกลนคร เพื่อไปยังเสนาสนะ วัดป่าหนองผือนาใน เพื่อรับการอบรมจากหลวงปู่มั่น ระหว่างการเดินทางไปสำนักหลวงปู่มั่นได้แวะสนทนาและศึกษาตามสำนักต่างๆที่จาริกผ่านไปเรื่อยๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์และเปรียบเทียบแนวทางการปฏิบัติของแต่ละสำนัก การเดินทางครั้งนั้น ผู้ร่วมทางบางคนในคณะเกิดท้อถอย เพราะมีความเหน็ดเหน็ดเหนื่อยและยากลำบากมาก ต้องเดินลัดเลาะป่าเขา เดินตามทางเกวียน ประกอบกับเป็นผู้ไม่คุ้นเคยต่อการเดินทางไกลนัก พระบางรูปจึงขอแยกทางกลับคืนถิ่นเดิม หลวงพ่อกับพระอีกสองรูปที่ไม่ล้มเลิกความตั้งใจ ได้ออกเดินทางต่อในที่สุดก็ถึงสำนักของหลวงปู่มั่นเสนาสนะ วัดป่าหนองผาหนองผือนาใน